เอาละครับก็สวัสดี CFFC ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรแห่งความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าลูกาลูกันตัวนี้นี่เองนะครับผมที่เพิ่งจับมาได้สดๆร้อนๆเลยนะฮะเมื่อกิจกรรมที่แล้วนะครับ นี่เจ้าลูกาลูกันนะฮะร่างพบค่ำนะครับสีเหลือง คือแบบโคตรเท่อะ นี่ครับดูมัน มันแบบเอาสองตัวรุ่นพี่นะ รุ่นพี่มาร่างเที่ยงวันแล้วก็ร่างเที่ยงคืนนะสองตัวมายำรวมกันคือแบบ ได้เจ้าตัวนี้มานะครับ เนี่ยดูสีมันก่อน โอเคเรามาดูนะฮะ นิสัยผมใช้ตั้งใจนะก็ไปเปลี่ยนกันเอาเองนะแล้วก็คุณสมบัติฮะจะไม่ถูกโจมตีกายภาพและโจมตีพิเศษนะฮะมีผลกับพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันพิเศษและความเร็วเท่านั้นนะครับผมนะผมใช้อันนี้ นี่ความสนิทก็30ครับ ผูกพันก็ไม่มีอะไรนะ skill ก็อัพถึง95แล้วเลเวล95แล้วก็ skill ลึกลับครับผมใช้ประมาณนี้นะฮะอันแรกนะครับนี่รักษานะ 30% ผลรักษาสะท้อนความเสียหายนะครับ 10% แล้วก็เพิ่ม Special Defense นะครับ 5% ตั้งรับแล้วก็ตั้งรับ Defense 5% เพิ่มความเร็วอีก 5% ครับผม Critical อีก 3% แล้วก็เมื่อโปเกมอนฝ่ายเราถูกโจมตีระยะไกลนะฮะจะสร้างความเสียหายอีก 10% กายภาพครับผมแล้วก็เพิ่มความโกรธอีก 3% ครับก็ประมาณนี้นะผมใช้ นะ ก็ไปเปลี่ยนกันเอาเองนะถ้าใครไม่ชอบอะไรนะครับ ผมใช้ประมาณนี้แล้วก็ ไอเทมอันนี้นี่ผมใช้นี่ผ้าพกหัวนะครับเพิ่มกายภาพอีก 12% ครับผม นี่ใช้อันนี้ ใช้อื่นก็ได้นะแล้วแต่นะฮะ อื่นก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ เดี๋ยวค่อยไปใส่ เดี๋ยวผมค่อยไปใส่ ทีหลังนะฮะ อย่างก็ไม่มีอะไรนะฮะส่วนตัวก็ประมาณนี้คะแนนรวบรวมอะไรก็ประมาณนี้ครับผม มาดู skill กันดีกว่านะครับ skill อันแรก ulti ของมันนะฮะสร้างความเสียหายธาตุหินนะฮะ Attack ถ้าศัตรูถูก skill นี้โจมตีนะฮะคนผิดต้องกำจัดสิแล้วก็ สามารถโจมตีได้อีก1ครั้งนะฮะแล้วก็เพิ่มโอกาส critical สูงนะฮะ skill ที่2นะครับสร้างความเสียหายธาตุหินนะครับ Attack เมื่อโจมตีมีโอกาสติด critical สูงนะครับขอบเขตเดี่ยวพลังโจมตี70ครับผม อันที่2นะเพิ่ม 25% Attack และ Special Attack นะให้กับโปเกมอนธาตุหินฝ่ายเราทั้งหมดนะฮะมีผล3 turn แล้วก็ลดหลบหลีกของศัตรูนะฮะ 20% มีผล3 turn เช่นกันครับผมแล้วก็ cooldown 3 turn ขอบเขตหมู่พลังโจมตี0นะครับ ประมาณนี้เลยตัวนี้ อันต่อมาครับผม สร้างความเสียหายธาตุมืดนะฮะ Attack เมื่อโจมตีโอกาสติด Critical นะสูง ขอบเขตเดียวพลังโจมตี 70 ครับผม อันสุดท้ายครับ เมื่อต่อสู้นะครับ จะป้องกันทีมเราจากผลหลับนะฮะ แล้วก็ไม่ถูกควบคุมนะครับ แล้วก็โอกาสติดฮิตนะฮะ จะไม่โดนทั้งสิ้น เพิ่ม 5% นะ Attack ให้กับตัวเอง และ HP ตัวเองเหลือน้อยนะ 50% ลดโอกาสโจมตีต่อเนื่อง 1 ครั้งนะครับ แล้วก็โจมตีดูดความเสียหาย 100% เปลี่ยนเป็น HP ของตัวเองนะ มีผล 3 turn นะครับ แล้วก็ skill cooldown 5 turn นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ตัวนี้ ก็มันเหมือนกับไอของรุ่นพี่เหมือนนะครับ ก็ไอตัว ข้างค่ำไม่ใช่สิ เที่ยงวันแล้วก็เที่ยงคืนนะฮะ อ้าวนี่ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดู ไอตัวเที่ยงคืนกันดีกว่าว่ามันเหมือนกันยังไงนะ ถ้าศัตรูถูกกำจัดด้วย skill นี้ก็สามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้เลย เหมือนกันเลยฮะ โจมตีได้อีกหนึ่งครั้ง เนี่ย เหมือนกันเป๊ะ เหมือนลอกกันมาเนี่ย critical สูงนะ แล้วก็นี่ก็ critical สูงเหมือนกัน นี่เหมือนกันลดหลบหลีก 20% เนี่ย เหมือนกันเลยฮะ 20% 3 turn โอ้โห นี่เหมือนกันเป๊ะ นี่เป็นต่อสู้นะครับ นี่เป็นความมืด แต่ว่าไอตัวเที่ยงคืนนี่พลังโจมตีจะน้อยกว่านะ 65 นะ แล้วก็ไอตัวนั้น 70 นะฮะ นี่ HP น้อย 50% เหมือนกัน โจมตีดูดความเสียหาย 100% มันเปลี่ยนเป็น HP ของตัวเองเนี่ย เหมือนกันเดะเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันว่ามันจะเหมือนกันไหมว่า skill ที่เหลือผมว่าใช่แน่นอนนะ ผมยังไม่ได้อ่านกันนะครับ ยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวเปลี่ยนดูนะฮะ ผมว่าใช่ ตัวนี้แบบเหมือนอะตอนแรกผมดูไอ้ตัวนั้นอะเหมือนเป๊ะเลย นี่เดี๋ยวดู นี่โอกาสคิดติกิทุยนะฮะ ติด critical นะฮะ นี่ติด critical เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นโอกาสโดน 75% นะ แต่อันนี้ไม่ได้เขียนนะ ไอเนี่ยมันเขียนไว้ เนี่ยครับ โอ้โห 75% แต่ตัวนั้นไม่ได้เขียนนะครับ นี่ โจมตีเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะโจมตีสูงกว่า 85 เลยอะ ความโจมตี 85 เลยครับผม นี่นะ เพิ่ม 25% เหมือนกัน Attack Special Attack ฝ่ายเรา เหมือนกันเดะเลยฮะ ลอกกันมาไม่ผิดเพี้ยน เนี่ย Attack เหมือนกันนี่เป็นความมืดคนละ skill กันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะ นี่ป้องกันจากผลดับแล้วก็โอกาสติดฮิตนะ เนี่ยเหมือนกันเดะเลย คือลอกกันมา บอกเลยลอกกันมาตัวเนี้ย เป็นเอาสองตัวนำยำรวมกันเป็นตัวเนี้ย โอ้โห โกงโกง บอกเลยว่าโกงมากครับผม แล้วก็ถ้าเป็นร่างไอ้ตาแดงบอกเลยว่าโอ้โหดจัดแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวก่อน หาแป๊บ หาแป๊บ ไหนวะเนี่ย โอ้ผมว่าอยู่ริมสุดแน่นอน ริมสุดแน่นอนเนี่ย หายากตัวพวกนี้ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย <coughs> เสียงแหบเสียงแหบ ขอโทษครับเสียงแหบผม มาดูตัวไหนเนี่ย ยังไม่ได้โอ้โหเห็นแล้วอยากได้โอ้โหแต่ละตัว ลูเกีย แม่เอ้ย ไม่ได้โอ้โหได้อีก3ตัวแต่ตัวนี้ไม่ได้โอ้โหเซ็ง ไททารอสสุดยอดเท่มาก จักได้เลยเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้ แต่ละตัวที่จะเข้าใหม่ฮะต้องรออีกชาติหน้าเลยกว่าจะเข้าเนี่ย โอ้โหหมา2ตัวหมาดาวกับหมาเกาะ โอ้โห รถถัง โฮโอดักโฮโอ ปิกาจูปิกาจู แต่ละตัวครับผม ตัวหลักของเรายังหาไม่เจอเลยครับผม แต่ละตัวครับผม อันนี้อ๋ออันนี้มีเห็นอยู่ตัวหลักของเราหายไปไหนเนี่ยร่างตาแดงเนี่ยผมเคยเห็นอยู่ หายไปไหนวะ นี่ร่างตาแดง นี่มันหายไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะนี่สำเร็จไปแล้ว อันนี้ไม่น่าใช่มันน่าจะหมดแล้วแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยโอ้โหผมตาฝาดจริงด้วย ก็จะหาเจอ นี่ร่างตาแดงครับผมโคตรเท่ อยากรู้ว่า skill นี้เป็นไงก็ต้องไปดูเซิร์ฟนอกนะฮะบอกเลยว่า เท่แน่นอนเท่แน่นอน นะอยากได้เลยครับผม มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราไปสู้กันเลยดีกว่าเอาตัวแรกเอาตัวนี้มา จะอธิบายความโหดให้มันดูนะ ไม่ใช่อธิบายความโหดให้พวกคุณดูนะครับผม ให้มันดูอะไรครับผมเนี่ย มี skill แรกเอาไปก่อนนะ พ่นขี้ดินไปครับผม นี่เพิ่มอีก 55% ของเรานะครับ แต่ยังไม่มีเพื่อนนะเดี๋ยวก็ลองเพื่อนอีกทีนึงนะครับ skill นี้ แล้วก็หยุดก็ อีผลหลบหลีกของศัตรูนะแล้วก็อันนี้ไปเลยติด critical ปั๊บ 400,000ครับผม อันนี้ ulti ดู มันจะได้โจมตีคืนไหมมาดูกันนะผม นี่พลังโจมตี120เขาให้โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย นี่โจมตีครั้งหนึ่งครับผมนี่ โจมตีครั้งหนึ่งไม่ต้องรอ turn หน้าครับผมนี่ โจมตีไปตายไหมผมว่าน่าจะตายครับปั๊บ 700,000โอ้โหแสนสาหัสครับผม มาครับตัวต่อมา 2 ล้านครับ สู้กับ2 ล้าน 3 สู้กับ1ครับผมมา พ่นขี้ดินก่อนพ่นขี้เกลือไปก่อนไป ขี้เกลือขี้ทรายครับผม เพิ่ม Attack ให้เรานะครับก็ ลดไอ้ หลบหลีกของศัตรูครับผม ลืมอีกแล้วลืมชอบลืม นี่เห็นไหมเพิ่ม Attack ให้เรา Special Attack ให้เรา สุดยอดครับผม แล้วก็ตัวลูเกียแล้วกันเอานี่ เท่าไหร่เนี่ยดูไม่ทัน โจมตีเราแน่นอน อันติไปผมแคทอันติไป ป้า1 1 1 300,000ครับผมเรียบร้อย กัดเข้าไปโล่แตก ไงก่อน3,000เองเหรอเข้า3,000เองเหรอหนูโอ้โหจอกเกิน100,000เป็นไง100,000หนูปากเขาให้666 676งวดนี้ออก676นี่นะ มาต่อมาต่อ เอาตัวอะไรต่อดีท่านผู้ชม ตัวนี้ดีไหม โอเค มาดูต่อผม เดี๋ยวจบแล้วนี่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น หมู่ด้วยกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหมู่ เอาหมู่มารุมบ้างตัวเดียวเดี๋ยวไม่ไหวฮะ โอเคเพื่อนขี้กลัวทุยเพื่อนขี้เกลือไป นะแล้วก็ skill นี้ไป400,000ครับผมเพิ่มเลือดอีก ตกจะได้370,000ครับผม เอาอันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เอา ตัวนี้แหละนะฮะไม่รู้จะตายหรือเปล่า ที่เขาให้เกาะแตก ไม่เป็นไร มันขี้เกลือไปอีกรอบนึง กัดไปปุ๊บ300,000ครับผม เลือดเหลือ 30% ก็ตายหายแน่นอน300,000อันติไปเลยปั๊บ ปุ๊บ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  แล้วก็ ปั๊บ100,000ครับผม โดนแช่ โดนตุ๋ย ปั๊บเขาให้100,000ครับผมโอเคเดี๋ยวลองเล่นแบบทีมบ้างครับผม
Okay.
เอาลูกาดูกันอีกตัวหนึ่งมาแล้วก็ เอาตัวอะไรดี ลูกาดูกันตั้งเที่ยงวันแล้วก็ เสียดายไม่มีเที่ยงคืนนะถ้าเอาใส่เที่ยงคืนได้คือแบบ จะครบหมา3ตัวเลยนะคือแบบ จะดีมากอะแต่ก็ไม่เป็นไรเอานี่กันเลย เนี่ยได้จีล็อก เอาเลยจีล็อกไปแล้วกันมาไปต่อครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวหมาทีละตัวนะฮะ เอาหมาคู่ก่อนหมาคู่ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นร่างเที่ยงคืนอีกทีนึง มาปล่อยขี้ตีนไปแล้วผมแล้วก็ขี้ตีนอีกรอบนึง รับ2รอบไม่เป็นผลนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่เป็นผลแต่ว่าตรงเราเนี่ยเพิ่มแบบ2เท่าอ่ะ ของเราเพิ่มอีก2เท่าอ่ะเป็น5รอบอ่ะครับท่านผู้ชม สุดอ่ะสุด เพิ่มเกาะให้อีกรอบนึงนะแล้วก็ตีเกาะแตกก่อน มันมีเกาะต้องเกาะแตกก่อน โดนแช่ไปแล้วครับ มา skill 3 critical สูง 1,400,000โอ้โหเกิน ไปนะฮะ ดูแบบ ดูพลังของเราดิ โอ้เขาเรียกว่าไอ้ข้างล่างอะคืออะไรนะลืมละ สุด skill 3ครับผม2เท่าไหร่เนี่ยลืมดู600,000นะผมแล้วก็เอาเกาะแตกก่อน แล้วก็ ulti ไป นะ10อะไร10 ล้านห้าสิโอ้ลืม ผมชอบเป็นเงี้ยผมชอบลืมอ่ะท่านผู้ชมมาต่อเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไอ้ร่างเที่ยงคืนละมา เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นร่างเที่ยงคืนแล้วผม skill 3ไปรอบนึงแล้ว skill 2ก็ผีอีกละ skill 2อีกรอบนึงเพิ่มเป็น2เท่าให้เราอ้าวโดนลบอีก อดเวรกรรม มา auto เลย เป็นไงเป็นไง500,000ตายแล้วครับผมโอเราเป็นไงเพิ่มเกาะไปตรงข้ามเพิ่มเกาะไงต่อ ulti รอบนึงปั๊บงูไงงูเขียวเป็นไงหางไหม้ไปเลยสิโอ้โหตาย เรียบร้อยครับผม มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นร่างเที่ยงคืนกันครับไป มาครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นร่างเที่ยงคืนเรียบร้อยแล้วผม มาดูไอ้ร่างเที่ยงคืนบ้างครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ combo 2ตัวหมา2ตัวของเราปุ๊บปล่อยขี้ไปแล้ว ยังไงปุ๊บ เรียบร้อยครับสองรอบเนี่ยหลบหลีก2รอบแน่นอน ใช่ไหมลืม ช่างมัน ใช่หลบหลีก2รอบ แต่ตัวนั้นอะไรเนี่ยลืมอีกแล้ว ช่างมันโอ้ skill ต้องใช้ได้ skill เดียวโดนไอ้ละโดนสาบ ไม่เป็นไร skill 3ไปเพิ่มเกาะอีก เพิ่มเกาะดีเกิน skill 3เอาอันนี้ก่อน แล้วก็รอบนึงไม่ตายอีกรอบนึงไม่ตายโอ้โหเกินไปนะฮะ จัด ulti ไปเลยครับผม จะได้หลบหลีกตัวนึงมาเฮ้ยสุดยอดสีทองเลย เหลือตัวเดียวครับผม เพิ่มเกาะบ้างแล้วเพิ่มเกาะ เกาะไม่แตกอีกรอบนึง ขี้เกลือขี้เกลือโอ้โหเพิ่มเกาะอีก อ้าว อันติครับผม จัดอันติใส่ครับ แล้วก็อันติอีกรอบนึง แล้วก็สกิล3ความมืด300,000แล้วก็ธาตุหินนะผม แล้วก็ความมืดอีกรอบนึงเรียบร้อย ก็เป็นไงบ้างครับผมกับการรีวิวเจ้าลูกาลูกันครับ3ร่างเลยร่างเที่ยงวันเที่ยงคืนแล้วก็พบค่ำครับผม ตัวนี้คือพบค่ำนะครับ นี่โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่ นี่ร่างเที่ยงคืน โดยส่วนตัวนี่ผมชอบตัวนี้สุดแล้วเนี่ยคือแบบตาแดงแล้วก็แบบท่าทางมันแบบจิ๊กโก๋อะบอกเลยจิ๊กโก๋อะ อย่างเท่อะ skill คือแบบ เอาสองตัวเนี้ยมายำรวมกันเป็นไอ้เจ้าของเทพชี้อะเจ้าของเทพชี้อะบอกเลย แต่ skill นะฮะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือแบบกระจอกขึ้นหน่อยนะฮะ skill พลังโจมตี65นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชมผมนะ ก็ see you ครับผม เจอกันใหม่นะครับ Goodbye.